หนูมีหยังสิบอกอ้าย
ยัง ว่า
หนูท้อง
ฮะ
หนูท้อง ท้องลูกอ้ายนั่นล่ะ
โตท้อง
แม่นจ้ะอ้ายดีใจบ่แต่ว่าหนูมีอีกเรื่องสิบอกอ้ายก่อนเด้อคือเป็นคลื่นๆใส่วะแต่แม่นเฮากับบ่มาสองเดือนแล้วเด้เนาะคือสิท้องวะต้องบอกไอ้เก๋แล้วล่ะไอ้เก๋ไปใส่นอน
เป็นหมัน เอ้ยฮ้อนกระดอกกระเดี่ยเลย
ไอ้เก๋
เออ
มานี่มานี่ไอ้เก๋มานั่งขี่แล้วเร็ว
นี่หยัง
แกมีอย่างสิบอกนั่งนั่งนั่งก่อน
กูใส่ชุดโป้แท้
โก้เอี่ยงกับสุดอยู่บ้านนี่ล่ะเว้ย
เอานี่
เอาซื้ออย่างมาฝากหนู
น้ำบุญจันทร์
ว้าวแซ่บเด้หนูก็กินอยู่
เออเดี๋ยวก็กินเดี๋ยวก็กินก็กินนะ
หนูมีอย่างสิบอกอ้าย
ยัง ว่า
หนูท้อง
ฮะ
หนูท้องท้องลูกอ้ายนั่นล่ะ
โตท้อง
แมนจ้ะอ้ายดีใจบ่แต่ว่าหนูมีอีกเรื่องสิบอกอ้ายก่อนเด้
เป็นหมัน ว่ามา
หน้าหนูเนี่ย
อ่า
ข้างหนูก็เฮ็ดมา
อ่า
จมูกหนูก็เฮ็ดมา
อ่า
ปากหนูก็เฮ็ดมา
อ่า
นมหนูก็เฮ็ดมาเพราะฉะนั้นคันลูกออกมาหน้าบ่คือหนูอ้ายอย่าตกใจเด้อหนูย่านอ้ายตกใจหนูต้องบอกไว้ก่อน
เอาสู้กันอ่ะไอ้หูมัดทุกอย่างแล้วว่ากูเสริมตัวเองมา
Okay.
แต่ว่าตัวใช่ไหมท้องกับไอ้ได้จังไหน
เป็นหยัง
ไอ้เป็นหมัน
โอ๊ยอ้ายเว้าไปทั่วหลายลูกอ้ายนั่นล่ะ
คิดว่าลูกไอ้จังไหนไอ้เป็นหมันเนี่ย
โอ๊ยลูกอ้ายนั่นล่ะ
เอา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 ขากูยี่ขามึงกันละเออว่าจะหน้าตายี่คือกูบ่คือมึง
ก็คืออ้ายแหละเนาะลูกอ้ายนั่น
กูเป็นมันกระดอกกระเดียกูยี่ขามึงเอาเอาข้ามว่าแต่ให้กับเขากับน้ำไปเอาอันนี้ไปนั่น
ลูกอ้ายล่ะอืออย่าให้ไรลูกอ้าย
เออกูกับมันมันก็ท้องอ่าปัญหาโลกแตกปัญหาเช่ามาหากูแล้วท้องกับท้องมันกับมันเออ
เจ้าอย่ามาขึงใส่ข่อยเด้ออ้าย
ยัง
ข่อยบอกว่าลูกเจ้าก็คือลูกเจ้าบ่เสร็จก็เลิกปะ
ไอ้มาเลยคือ
เลี้ยงบ่ลูก
อยากจะ
ลูกเจ้าบ่
ไอ้อ๋อ
ตามนั่นจบเนาะไปเฮ็ดกับข้าวให้หนูกิน
จ้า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 อุ้ยจ้าจ้าจ้า